อุ้ยมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ยแบบ รถโลดูดิ
ใหญ่มาก
นึกว่ามันตัวเล็กๆนิดเดียว
ใหญ่กว่าตัวหนูอีกกินหนูได้ทั้งตัวเลยเนี่ย
เอออย่ากิน กล่องตกลงน้ำซะแล้วเนาะหายนะคะ
พี่พี่
โอ้เขารอกิน
โอ้ยต้องไปซื้ออาหารให้เขาไหมเนี่ย
เนี่ยดูสิโอ้
กิน
ชุบ
ยักษ์จริง
โอ้ ตัวใหญ่มาก
หมู่บ้านเลยนะหนีเขาซื้อห้องนี้
เนาะ
ปลาหมอ
มันจะเป็นเหมือนไอ้ตำนานผาแดงนางไอ่ไหม
ทำไมคะ
ไอ้ที่เขาเอากระรอกไปฆ่ากินเอาไปลาบอ่ะแล้วกินได้ทั้งหมู่บ้านอ่ะ
อ๋อ
ตำนานผาแดงไง โอ้โห
ตกไปเจอละ
อุ้ย โอ้ยตัวใหญ่มาก
เอาไปใกล้เลยที่เปียก
สวัสดีค่ะ ทำไมไม่ซื้ออีกวะ เชิญด้านในเลยค่ะเดินตรงไปนะคะสุดทางเลี้ยวซ้ายเลยค่ะ โซนนี้นะคะจะเป็นโซนกิจกรรมค่ะมีป้อนอาหารปลาหมอทะเลยักษ์นะคะตัวยักษ์ใหญ่มากเลยค่ะตัวใหญ่ไซส์เป็น100 กิโลเลยค่ะ ป้อนน้องปลาคาร์ฟนะคะมาทานข้าวเสร็จแล้วนะคะมาเดินเล่นกันได้นะคะ
พื้นทราย
ให้เขาเดินเล่นใช่ไหม
พื้นปูน
หรือว่ามันต้องออกไปข้างนอกนู่นอ่ะ
ต้องเก็บเกือบนะ
น้องน้อยน้องน้อย มันต้องเรียกยังไงเนาะเรียกกวางน่ะ โอ้น่าดูสิเยอะมากเลย
แบ่งกัน
ถ่ายรูป
แบ่งกัน
น่ารักอุ้ยเยอะมากเลยแบบสลอนเลยอ่ะสลอนเขาเรียกอะไรนะ
หน้าสลอน
เออหน้าสลอนเลยอ่ะ
ลูกเล็กเลยนะพี่แต่ไม่รู้อยู่ไหน
อยู่ไหน
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
เอาเข้าคิว เข้าคิวดิ
ผู้ใดขี้โกง ผู้จะไม่ขี้โกงมูเด้อ
ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่อ่ะขี้โกงตัวเล็กอ่ะ
เอา มาพี่สลับกัน
มาค่ะถ่ายวิดีโอให้พี่หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ก็คือให้มันบันทึกได้เลย บันทึกต่อได้เลย
โอ้ย
ตื่นตกโอ๊ยตัวเล็ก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  เธอขี้โกงไหมเนี่ย เธอได้กินต้องให้คนอื่นกินด้วย นี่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 ตัวนี้กินแล้วตัวนี้กินแล้วไม่ให้ ให้คนอื่น ให้คนอื่น ให้คนอื่นค่ะ เขาขี้โกงอ่ะเขากินแล้วเขาก็มาอีกอ่ะ เนี่ย ตัวเนี้ยยิ่งมา
ทำไมเขาปากม่วงค่ะ
อ๋อผมฉีดยาม่วงครับ
ไม่ให้เขา
อ๋อ
มันเป็นแผลตามตัวครับพี่
เจ็บปาก
อ
อ๋อ
แล้วแบบมันเลียมันอะไรเงี้ย
๋อ อืมปกติกินอะไรอะคะ
ใช่ ก็กินหญ้าครับหญ้า
กินหญ้า
กินหญ้าเหรอหญ้า
อ๋อ
มันหญ้าสดหญ้าหมักเลยครับ
อืม
หญ้าเนเปีย
หญ้าเนเปีย
อืม
กี่ตัวคะเนี่ย
เข่า
30-40 ตัวเลยครับพี่
40ตัว
อ๋ออ๋อมีฝั่งนั้นด้วยพี่ไอวี่นู่น
ไหนไหน
ตั้งหยะหลายตัว
เอาเหรอ เราไปดีกว่า
ไปค่ะ
ตามมา
พอแล้ว พวกเธอพอแล้ว
พวกเธอพอแล้วนะ
กรงนู้นมี11ครับแต่นี่มี10กว่าตัว
ไอ้เขาตามเรามาหมดเลย
อ๋อ <laughs> เขาอยากกินแครอท
เขาอยากกิน ฮัลโหล everyone
อืม
เฮ้ยอันนี้เขาขึ้นใหม่หรือตัดเขาอ่ะ
อืมน่าจะขึ้นใหม่
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงตัวลูกมัน
ไอ้ลูก
ลูกมันนอน
อ๋อเป็นคุณแม่เหรอ
เป็นคุณแม่เหรอเนี่ย คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเอามาโน่นโน่นโน่นมาลูกมามา
ลูกน้อย
มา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 
ไม่ยิ้มมาแต่ไกล
อ้าว
<laughs>
มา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  อ้าวเธอขี้โกงนะเธอกินเยอะกว่าเพื่อนนะ
เอา
เนี่ยไม่ได้เธอจะสวดลวดกว่าเพื่อนไม่ได้ เธอห้ามสวดลวด
สามตัว
อ๋อ
นั้นน่ะพี่พี่เนี่ยรออยู่รออยู่
ผมรอ อ๋อตัวนี้รออยู่อ๋อขอโทษค่ะขอโทษเอามามาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะไม่รู้ได้กินครบหรือเปล่าอ่ะ
ผมนี้มี 11 ตัวครับพี่
<laughs> ไม่น่าครบ อืม
แต่ตัวลูกเขาไม่ยืนมาเลยเนาะ เขากินไม่ได้ไหมอ่ะ
เขานอนอ่ะ
มันมีตัวไม่ถึงเดือนอยู่ตัวนึง
นี่นี่
อ๋อนี่ไง
นี่
ตัวนี้
ตัวนี้ไง
เนี่ย เขานอนอ่ะเขากินได้ไหม
นอน หลับ เขาน่าจะกินนม
ยังไม่อยากนม
<laughs> น่าจะกินนมแม่มากกว่า
มันชนกันอ่ะตัวนี้ขี้โกงไม่ได้
พี่เอาถุงมานี่ก็ได้
หมดแล้ว
เอาถุงมานี่ก็ได้
หมดค่ะหมดค่ะ